สวัสดีครับผู้ชมผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูลายมือในรูปแบบของระบบเมทริกนะครับระบบเมทริกคืออะไรนะครับก็จะอธิบายเจ้าของลายมือเข้าใจนะครับ ว่าระบบเมทริกเนี่ยนะครับถ้าเกิดมาดูที่สำนักงานนะครับกับการที่เราดูนะครับระบบออนไลน์แบบนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับความแตกต่างจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะว่าจะมีความละเอียดไม่เหมือนกันนะครับอันดับแรกที่ขาดหายไปก็คือถ้าเกิดไม่มาที่สำนักงานนะครับก็จะไม่มีการวัดมือนะครับถ้ามาทำที่สำนักงานจะมีการวัดมือนะครับวัด เพื่อหาจุดอายุปัจจุบันของเรานะครับว่าอยู่ตรงไหนของมือฉะนั้นนะครับฝ่ามือของเรานะครับจุดอายุจะอยู่คนละจุดอยู่คนละที่นั่นเองนะครับหลังจากรู้จักจุดอายุเรียบร้อยนะครับต่อมาก็จะเป็นการกดลงที่กระดาษนะครับแบบนี้อ่าเอ้ยทาหมึกก่อนนะครับตัวทีนะครับทาหมึกเพื่อให้เห็นเส้นเล็กๆนะครับที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนั่นเองนะครับจะได้ชัดเจนนะครับเส้นเล็กๆนะครับที่บางทีผมไม่ได้ทาแป้งทาครีมก็ว่ากันไปนะครับถ้าดูออนไลน์เนี่ยนะครับแต่ถ้ามาที่สำนักงานจะมีการทาหมึกนะครับ เพื่อให้เห็นเส้นเล็กๆที่มันชัดเจนนั่นเองนะครับต่อมาจะกดลงที่กระดาษนะครับแบบนี้ อ่าเพื่อที่จะได้รูปลายมือแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่คือการมาดูที่สำนักงานนะครับจะมีความละเอียดในเรื่องของ จุดอายุก็คือจุดอายุคืออะไรนะครับคือเส้นสีแดงนี่แหละนะครับเนี่ยเส้นสีแดงๆเนี่ยนะครับ เส้นสีแดงนี่คือมีความสำคัญยังไงนะครับก็คือจุดอายุปัจจุบันของเราว่าไปเจอเครื่องหมายใดในมือนั่นเองนะครับถ้าเกิดไปเจอเครื่องหมายเสียก็คือปีนั้นไม่ดีนะครับฉะนั้นการวางแผนของเราเนี่ยครับจะวางแผนเป็นปีเพราะจุดอายุของแต่ละคนนะครับการวัดมือพิมพ์มือจะมีความละเอียดไปแค่หนึ่งมิลลิเมตรต่อปีเท่านั้นเองอย่างมือตัวอย่างนี่แค่ หนึ่งจุดสอง มิลเนี่ย หนึ่งจุดสอง อ่ามิลก็คือมีความละเอียดหนึ่งมิลต่อหนึ่งปีนั่นเองนะครับหมายมือนี้ถือว่าถ้าเกิดจะมา วัดซอยเป็นรายเดือนรายสัปดาห์นี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะเฉพาะมิลเดียวนี่ก็เท่ากับปลายปากกาสองเส้นในสองจุดแค่นั้นเองนะครับอย่างมือตัวอย่างนี่ถ้าอีกมิลนึงเนี่ยตามรูปภาพจะใหญ่นิดนึงก็ประมาณแค่นี้เองเนี่ยครับตรงนี้ สูงไม่นิดเดียวแค่ปีเดียวอย่างเงี้ยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่หนึ่งปีเส้นตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งปีที่ผ่านมาเช่นกันนั่นเองนะครับมันมีความละเอียดมากนะครับแต่ถ้าเกิดจะดูนะครับก็คือการที่จะดูแบบนี้นะครับถ้าให้ผมกะเนี่ยส่วนมากผมจะกะกะแล้วโอกาสพลาดมีไหมพลาดแน่นอนนะครับเรื่องของจุดอายุแต่กะเพื่อนะครับใช้คำว่าดูเพื่อเป็น ไกด์ชีวิตเฉยๆนะครับเป็น guideline ชีวิตอันนี้ไม่เป็นไรนะครับผมแค่กะให้รู้ว่าที่บอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่ดูเพราะมันบ่งบอกถึงเรื่องของ guideline ชีวิตเฉยๆแต่ถ้าเกิดจะทำธุรกิจที่มีความเสี่ยงทีนี้นะครับอันนี้ใช้ guideline ไม่ได้แล้วนะครับต้องมาวัดมือพิมพ์มือเหมือนในมือตัวอย่างก็คือต้องรู้แล้วครับว่าจุดอายุของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับแล้ววัดไปกี่ปีนะครับจะเจ๊งกี่ปีจะดังกี่ปีจะดีอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นการวัดฉะนั้นการที่นะครับท่านผู้ชมผู้ติดตามเนี่ยนะครับบางทีก็เรียกว่าเกิดจะทำงานอยู่นึกอยากออกมาทำงานธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ ต้องมาก่อนวัดไอ้ต้องมาวัดก่อนนะครับ คือมาดูก่อนออกนะครับอย่าเพิ่งออกก่อนมา ถ้าออกก่อนมาแล้วมันแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะศาสตร์ของเราไม่มีการแก้ไขนั่นเองนะครับ เป็นการให้รู้ล่วงหน้าเหมือนตัวผมเป็นแค่ผู้ชี้แผนที่เฉยๆนะครับ ลายมือคือแผนที่นะครับ ชื่อช่องนะครับ ก็จะบอกได้แค่ว่าลายมือคือแผนที่ ผมไม่สามารถที่จะไปเบี่ยงเบน เขาเรียกว่าไอ้ไม่ไม่ใช่พูดถึงเรื่องเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถไปแก้ไขละ แก้ไข แบบแผนชีวิตนะครับ ใช้คำว่าไม่สามารถไปแก้ไขแบบแผนชีวิต เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งขอหามือมือตัวอย่างก่อน ลายมือตัวอย่างอยู่ที่ไหน เจอแล้วครับ ทีนี้มาดูนะครับ ลายมือนี้นะครับอาจจะบอกใบ้ไปนิดนึงนะครับ ลายมือตัวอย่างทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ดูแลผู้ป่วยนะครับเอ้ยดูแลคนคนแก่นะครับ คนแก่ก็คืองานบริการนะครับ เกี่ยวงานเป็นงานเกี่ยวกับดูแลคนป่วยดูตามสถานพยาบาลนี้ก็ได้นะครับ นี่คือลายมือนี้ สิ่งที่จะเจอนะครับ ลายมือนี้มาดูก่อนนะครับ มาดูอันดับแรกก่อนนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ ก็ต้องดูว่าระหว่างมือซ้ายกับมือขวาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเกิดมือซ้ายสวย อย่างนี้เราก็สามารถไปทำเองได้นั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปรับจ้างเขานะครับ อาจจะไปเป็นเปิดศูนย์ของเราเองอย่างนี้นะครับ ศูนย์ดูแลผู้ป่วย หรือศูนย์ดูแลสุขภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ มาดูนะครับ เรื่องของเนิน ดูที่เนินก่อนนะครับ เนินก็บ่งบอกไว้แล้วครับ ทุกเนินถือว่ามันไม่ยุบไม่แฟบไม่แบนนะครับ ได้มาตรฐานก็ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบนะครับ ความกว้างของความกว้างของแต่ละเนินนี่ก็ถือว่าใช้ได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ มันไม่แฟบไม่ยุบไม่แฟบไม่แบนนะครับ เมื่อกี้ ในลายมือนี้นะครับ ตรงเนินสุขก็เหมือนกันนะครับ อิ่มอูมเนินจันทร์ก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้เรื่องของเนินนะครับ ถือว่าใช้ได้หมดเลยนะครับ ถือว่ามีความตั้งอกตั้งใจดีทำอะไรก็ได้เต็มนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นลายเขาลักษณะบอกว่าเนินดีเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของเส้นนะครับ ทีนี้มาดูที่เส้นจิตใจนะครับ เส้นจิตใจนะครับ ย้ำนะครับ การดูลายมือเนี่ยนะครับ จะเป็นหลายๆศาสตร์ไม่เหมือนกัน หลายๆสูตรไม่เหมือนกันนะครับ บางทีบางอาจารย์ก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่ง <laughs> บางทีก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าให้เลือกนะครับ ใช้คำว่าเลือกว่าคุณจะใช้โรงเรียนไหนนะครับ โรงเรียนแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกัน แล้วโรงเรียนไหนที่เอาไปใช้ได้กับชีวิตจริง เราก็หยิบลายมือตรงนั้นของโรงเรียนนั้นไปใช้คือของเราเมทริก เมทริกก็จะไปนักลักษณะของแบบเมทริกนะครับ ส่วนในรูปลักษณ์ของโรงเรียนท่านอื่น ท่านก็แม่นไปอีกแบบหนึ่งก็ไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นการหยิบไปใช้อาจจะตอบไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอ๊ะทำไมคำตอบของแต่ละเส้นแทนที่จะเป็นเดียวกันไม่ใช่นะครับ บางทีเราประยุกต์มาจากการที่เขาเรียกว่าเห็น ความสำเร็จนะครับ จากผลงานจริงอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างลายมือนี้นะครับ ดูอันนี้อันแรกอันดับแรกนะครับ เส้นจิตใจขึ้นเนินพฤหัสนะครับบ่งบอกถึงเรื่องของหนึ่งเส้นมันถึงใจความหมายก็คือหนึ่งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะครับแบบนี้ของเราจะมองเรื่องของรับผิดชอบในมือขวานะครับมีความรับผิดชอบมีน้ำใจนะครับลายมือแบบนี้นะครับเกิดในมือขวาถ้าเกิดมือซ้ายอีกแสดงว่าเราก็ต้องดูมาที่ดูที่งานนะครับลายมือแบบนี้แล้วเส้นจิตใจดีแบบนี้สามารถดูแลคนแก่ได้ไหมมันก็สามารถดูได้นั่นเองนะครับดูนะครับแบบนี้ถือว่าเส้นแบบนี้ถือว่ามีความรับผิดชอบรับผิดชอบหน้าที่การงานรู้ว่างานของเราคืออะไรทำอะไรนะครับฉะนั้นการที่เป็นแบบนี้มันก็สามารถอันดับแรกนะครับถือว่าผ่านแน่นอนนะครับการดูแลผู้ป่วยถือว่าใช้ได้นะครับดูแลคนแก่นะครับถือว่ารู้จักเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้แล้วครับแบบนี้ ได้บุญด้วยนะครับต่อมานะครับดูนะครับเส้นนี้คือเส้นสมองนะครับเส้นสมองบ่งบอกเรื่องของการคิดและการพูดนะครับเรื่องของการพูดบ่งบอกถึงเรื่องของการพูดดีแน่นอนนะครับลายมือแบบนี้รู้จักการใช้คำพูดนะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งเส้นจิตใจเมื่อกี้ลืมบอกไปจุดนี้เป็นจุดการวางแผนนะครับเพื่อจะทำอะไรก็ตามจะพูดอะไรก็ตามส่วนมากเขาเรียกว่าพูดก่อนคิดนะครับอ่าไม่ได้คิดก่อนพูดเอ้ยโทษทีนะครับคิดก่อนพูดไม่ได้พูดก่อนคิดอ่าพูดสลับไปสลับมาแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องของการพูดเรื่องของความคิดก็ถือว่าใช้ได้ครับแบบนี้ถือว่าดีนะครับต่อมาก็เส้นชีวิตก็มีความ ไม่ถือว่ายาวนะครับไม่ไม่ยาวแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องของอารมณ์ร้อนร้อนในที่นี้บางทีก็ไม่ถือว่าร้อนแบบหุนหันพลันแล่นนะครับเป็นร้อนแบบลักษณะอาจจะทำงานเร็วก็ได้นะครับแบบนี้ถือว่าทันทันเหตุการณ์นั่นแหละไม่เอื่อยไม่เฉยไม่ชาจนเกินไปนะครับนี่คือข้อดีนะครับต่อมาพระเอกของเราอยู่เส้นนี้นะครับนี่คือเส้นวาสนาที่ตั้งตรงขึ้นจากชีวิตนะครับเส้นนี้ เส้นลายมือแบบนี้เส้นวาสนาแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงก็ได้นะครับแบบนี้ถือว่าเขามีเส้นวาสนาตั้งตรงตั้งตรงก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินนั่นแหละครับดวงนี้ทั้งวันเดือนปีเข้าไปประกอบดวงนี้เป็นดวงที่มีเงินเก็บ แล้วก็หาเงินเก่งมากใช่ไหมครับนี่คือคำตอบจะเป็นแบบนี้แต่ในส่วนที่ว่าจะรวยหรือไม่รวยอันนั้นอยู่ที่เขาทำเขาจะทำอะไรบ้างในอนาคตอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นถ้าเกิดมาที่สำนักงานก็มาวางแผนกันอีกรอบหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้จุดอายุของเขานะครับอายุยี่สิบหกปียี่สิบหกก็อยู่ประมาณนี้แหละครับยี่สิบหกก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นนะครับสิ่งที่เราศึกษากันในระบบเมทริกก็คือต้องมีเครื่องหมาย victory นะครับ victory คืออะไรนะครับดูนะครับเครื่องหมาย victory จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับไม่ใช่จุดนี้นะครับอันนี้แค่เอามาเขียนนอกนอกกรอบเฉยๆจริงๆผมกำลังจะให้ดูว่าตรง victory ตรงนี้กำลังจะเกิดนั่นเองนะครับซูมให้ใกล้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ถือว่า กำลังมี victory เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับที่มันเป็นช่อเอาขีดแล้วกัน ขีดสักหน่อยนิดนึงนะอ่าไม่ได้ถือว่าเสียหายขีด เห็นไหมครับ ตรงนี้แล้วก็มี victory ตัวนี้เกิดอีกเนี่ยจุดนี้มันเป็น victory เห็นไหมครับ พอทำขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็น victory ทั้งจุดเลยนะครับหนึ่งจุดสองจุดแบบนี้เกิดเส้นโชคดี แล้วลายมือนี้ดีอย่างนะครับ ตรงนี้ เกิด victory เต็มเลยครับ ในเรื่องของเส้นวาสนานี่คือเส้นวาสนาที่เราต้องการ ก็คือมันจะเกิดแตกช่อเป็นระยะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับดูนะ เส้น victory เกิดขึ้นตั้งแต่นี่เลยนะครับแสดงว่าเด็กคนนี้หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ถือว่าตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่สู้ตั้งแต่ลุยรู้จักการหาเงินนะครับเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณสักสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ประมาณสักเรียนเริ่มเรียนมต้นต้นนี่ก็เริ่มหาเงินแล้วนะครับ แบบนี้ถือว่าเก่งมากๆนะครับ ลายมือนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของอ่า การหาเงิน แต่ความเหน็ดเหนื่อยอันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันก็มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วในเรื่องของการเงินนะครับ เมื่อเงินมาความเหน็ดเหนื่อยก็ต้องมา เพราะลายมือแบบนี้ถือว่าเส้นวาสนามาจากตัวเอง กลายเป็นว่าจะทำอะไรสำเร็จต้องเกิดจากตัวเราเท่านั้นนั่นเองนะครับ ดูนะครับ เส้นนี้ต่อมานะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือพระเอกอีกเส้นหนึ่งนะครับกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเส้นนี้เลยนะครับ ถ้าดูจากเส้นนี่คือเส้นอาทิตย์นะครับ ต่อมา จะขึ้นเส้นนี้ต่ออีกนะครับ เส้นนี้กลายไปดูไปมามีหลายเส้นนะนี่นะครับดูนะครับ เส้นที่ต้องการมีหมดเลยนะครับสองเส้นเนี้ยนี่ถือว่าเป็นพระเอกของเราแล้วครับเส้นเนี้ย นี่มีเส้นอาทิตย์ควบคู่ไปด้วยนะครับฉะนั้นนะครับลายมือนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้นะครับถือว่าจุดอายุของเขานะครับเดี๋ยวนี้กำลังยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดขึ้นมาเนี่ยกำลังเกิด victory แบบนี้ถือว่าคำถามนะครับคำถามเรื่องของการงานปีนี้การเงินเด่นนะครับใช้ว่าปีนี้การเงินเด่นเพราะมี victory เกิดขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้มี victory เกิดขึ้นก็คือการงานเด่นนะครับจะได้เงินนั่นแหละครับแบบนี้ ทางบริษัทหรือทาง ถ้าเกิดเรารับงานเองเนี่ยนะครับแบบนี้ถือว่างานกำลังมีการขยับขยายตัวนะครับแบบนี้ถือว่าคุณผลงานของคุณกำลังจะเข้าตากรรมการก็คือถ้าเกิดเราทำเนี่ยก็สามารถอาจจะมีงานเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับแบบนี้ถือว่ามีเรื่องของการงานนะครับตรงนี้นะมีเรื่องของการงานเข้ามาการงานนะครับบ่งบอกเรื่องของการงานการเงินนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งปีนี้อาจจะมีเรื่องของ งานอสังหานะครับการซื้อที่ดินได้ที่ดินก็ได้นะครับปีนี้เหมาะที่จะซื้อนะครับถ้าเกิดมีเงินนะพูดถึงเรื่องของถ้าเกิดมีเงินซื้อปีนี้เหมาะที่จะซื้อเดี๋ยวไปดูที่มือซ้ายก็แล้วกันนะครับเรื่องของที่ดินเรื่องของบ้านของรถทุกอย่างไปดูที่มือซ้ายแต่ว่ามือขวาพูดถึงเรื่องของการงานก่อนนะครับเรื่องของการงานนะครับจะวางแผนเรื่องของการงานก่อนลายมือนี้ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับอายุยี่สิบแปดจุดหันหักเหจะไปอยู่ที่อายุประมาณสามสิบห้าดูนะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยอันนี้ผมจะพูดเป็นแค่กราฟนะเป็นลักษณะไม่อาจจะไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะตรงนี้ต้องมาวัดมือพิมพ์มือนี่คือจุดการย้ายนะครับแบบนี้จุดการย้ายเกิดจุดอายุงานที่เราทำนี่นะครับสมมติเดี๋ยวนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ ดูแลคนแก่เนี่ยทำยังไงเต็มที่ก็ตามถึงแค่สามสิบห้า สามสิบหกก็ต้องเปลี่ยนงานแล้วนะครับแบบนี้ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนงาน ปรับแล้วดีไหมเปลี่ยนแล้วดีอีกนั่นเองเพราะว่าทุกอย่างเป็น victory หมดนะครับตรงนี้เป็น victory เกิดขึ้นนะครับแต่ส่วนเนี้ยมันจะโดนตัดนะครับตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าปรับระบบงานคืองานจะโดนตัดไปนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ถือว่าช่วงอายุประมาณสักสามสิบห้านะครับจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานฉะนั้นงานตรงนี้ถ้าเกิดทำก็ทำไปนะครับตรงนั้นแต่อายุสามสิบสี่ สามสิบห้าน่าจะมีเรื่องของคู่เข้ามาร่วมนะครับตรงนั้นอาจจะเรื่องของทำงานถ้าเกิดมีคู่เข้ามาหรือคู่อาจจะให้เปลี่ยนสิ่งที่ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คงก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งแต่ให้รู้ว่าอายุประมาณสักสามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยประมาณนี้นะกลับกะด้วยสายตานะบางทีมันมันกะยากนะครับแต่ให้รู้ว่าประมาณเส้นเนี้ยอายุประมาณสักสามสิบห้านะครับตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานแน่นอนแบบนี้ถือว่าปรับใหญ่แล้วครับแบบนี้นะครับถือว่าปรับใหญ่งานที่ทำอยู่โอกาสที่จะได้หยุดมีสูงมากนั่นเองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็บางทีเราทำเราถ้าเกิดบางทีเราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยนะครับบางทีถึงตรงนั้นเราขยายเนี่ยแล้วเราปรับเป็นลักษณะของการรับเองตั้งศูนย์ของเราเองก็ได้นั่นเองนะครับตรงนี้อันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะดวงลายมือนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรไม่ว่าจะทำอะไรแบบนี้ดวงนี้ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนก็คือให้ลูกค้ามีการสนับสนุนนั่นเองนะครับถ้าเกิดผลงานดีนะครับก็ก็จ้างเราต่อๆกันไปก็คือศูนย์ของเราถ้าเกิดทำเป็นศูนย์เนี่ยนะครับมันก็จะดีนั่นเองนะครับทำเป็นศูนย์ก็คือศูนย์ดูแลผู้ป่วยดูแลรักษาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือเป็นศูนย์อ่าอืมเป็นศูนย์อ่าใช่แล้วเป็นศูนย์เพราะเห็นเยอะนะครับแบบนี้ถือว่ารับลูกน้องมาแจกจ่ายไปตามศูนย์ก็ได้นั่นเองนะครับดวงนี้ไปแบบนั้นแล้วจะมีโอกาสร่ำรวยได้นั่นเองนะครับจากการเงินตรงนี้นะตรงนี้ก็พูดถึงประมาณนี้แล้วกันนะครับให้รู้ว่าปีนี้เรื่องของการงานนะครับจะมีการขยายตัวนะครับปีนี้ถือว่าดีแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับแต่ก็ระวังเรื่องของความเครียดเข้ามาด้วยนะครับปีนี้นะครับเมื่องานมาความเครียดก็จะมาเดี๋ยวไปดูที่มือซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของการงานในมือขวาไม่มีปัญหาเลยจากปีนี้ถึงปีหน้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับดูจากลายมือแล้วยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เส้นนี้เป็นเส้นเสียเงินเดี๋ยวเป็นเสียเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของเสียเงินนะครับนี่คือเป็นเส้นเสียเงินนี่คือเส้นตัดในเรื่องของเสียเงินอายุประมาณสักยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณเนี้ยนะครับก็จะมีเรื่องของเสียเงินเข้ามา ต่อไปไปดูที่มือซ้ายนะครับเรื่องของมือขวาผ่านไปนะครับเรื่องของการงานถือว่าไปได้ครับปีนี้ปีหน้านะถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ไปดูที่มือซ้าย มันหายากนะเมื่อกี้เอาไว้ไหนอีกล่ะ มือขวาผ่านไป โอเคนะครับมือซ้ายมือซ้ายก็สวยเช่นกันนะครับดูนะครับเนินทุกเนินได้มาตรฐานหมดเลยนะครับเส้นจิตใจชอบเส้นจิตใจแล้วครับแบบนี้เส้นจิตใจมือซ้ายกับมือขวามือขวาบ่งบอกเรื่องของการงานมือซ้ายบ่งบอกเรื่องของการเงินนะครับแบบนี้ถือว่าทำอะไรก็ตามมองเรื่องของการเงินเป็นหลักนะครับแบบนี้ถือว่าได้เลยนะครับถือว่าดีมากๆในเรื่องของ ลายมือนะครับเส้นสามเส้นแล้วเส้นตรงนี้เวลาคำถามบอกว่าตอนแก่จะสบายไหมเนี่ยบางทีนะครับท่านผู้ชมลองศึกษาดูนะจุดตอนแก่เนี่ยตั้งตรงนี้ไม่มีเส้นตัดอะไรมากมายนะครับแบบนี้ช่วงอายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่าแปดสิบเนี่ยแบบนี้ถือว่าเขามีว่ามีสมบัติมีการเงินนั่นแหละครับแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะของเส้นช่วงปลายชีวิตหรืออีกช่วงหนึ่งก็อายุประมาณสักสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่สำเร็จแล้วน้องคนนี้เขาลายมือของเขาเนี่ยนะครับมันมีทั้งเส้นอาทิตย์ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่คือข้อดีนะครับนี่คือข้อดีทำหยิบจับอะไรแล้วมันจะเป็นเงินได้ง่ายนั่นเองนะครับมีชื่อเสียงชื่อเสียงในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเราทำนะครับไม่ใช่อาจจะไม่เป็นนักร้องนักแสดงอะไรแล้วครับแต่พูดถึงถ้าเกิดเราจะทำงานในแวดวงอะไรเนี่ยนะครับคนจะรู้จักแล้วก็มีลูกค้าให้การสนับสนุนมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนั่นเองเพราะลายมือนี้สิ่งที่ดีของเขาอยู่ที่เรื่องของการใช้คำพูดนะครับอย่าลืมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาบ่งบอกเรื่องของการพูดการพูดดีเป็นสีแก่ปากนั่นเองนะครับพูดดีเราก็ได้ดีนะครับแบบนี้คิดก็ดีนะครับเมื่อกี้ความคิดคิดดีอ่าใจดี อ่าพูดดีสามอย่างนี้ทุกอย่างดีแน่ๆนะครับการคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยนะเป็นหลักของพุทธศาสนาเราอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อคูณจะเทศไว้เลยนะครับว่าไอ้ของดีไม่ต้องเอาไปเราอยู่ที่ตัวมึงนั่นแหละท่านบอกนะครับการพูดดีคิดดีทำดีเนี่ยแค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะครับนี่ท่านจะพูดแบบนี้แสดงว่าลายมือนี้มีองค์ประกอบอยู่ตรงนี้อยู่แล้วคือของขลังอยู่ในตัวได้นะครับการคิดดีพูดดีทำดีนะครับถือว่ามีความเอื้อเฟื้อนะครับดูแลคนแก่คนชราก็ได้บุญอยู่แล้วนะครับแต่เส้นของเขาก็สามารถทำได้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้กังวลเรื่องของมือซ้ายถ้าเกิดเส้นมือซ้ายขาดเนี่ยนะครับเส้นจิตใจขาดในแบบนี้ถือว่าใจดำใจร้ายนะครับไปดูแลคนป่วยไปตีคนป่วยเขายังไม่ได้นะครับได้ดูแลคนแก่แต่ลายมือนี้ดีหน่อยนะครับไม่ขาดก็คือกลายเป็นว่าอารมณ์ของเขาถือว่าดีนั่นเองนะใครจะจ้างเหมือนกันนะครับใครจะจ้างคนที่ไปดูแลนะครับอันนี้ให้ความรู้ที่ตึงจะให้ดูแลให้คนเขาเรียกว่าดูแลคนที่ไปดูแลแม่ตัวเองดูแลคนป่วยที่บ้านเนี่ยดูแลที่บ้านเวลาเราไปทำงานเนี่ยนะครับอยากรู้ว่าคนนั้นใจดีหรือไม่ใจดีดูจากตรงนี้ก็รู้นะครับเส้นมันจะขึ้นเนินแบบนี้นะครับออกเป็นแนวตกร่องยิ่งดีนะครับถือว่าเป็นคนมีน้ำใจต่อมาเส้นสมองต้องไม่สั้นนะครับเส้นสมองต้องยาวออกแนวซอฟไม่ใช่ว่าออกแนวนี้นะครับออกแนวนี้ตีตีแม่เราตายนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ซอฟลงมาแบบนี้แบบน้องคนนี้เขาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าพูดดี คิดดีพูดดีนะครับแล้วก็เส้นชีวิตก็ต้องไม่สั้นจนเกินไปก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่พระเอกของเราอยู่เส้นนี้นะครับให้จำไว้ว่าเส้นจิตใจต้องไม่ขาดไม่ขาดก็คือไม่เป็นสองท่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้แล้วต่อไปอีกเนี่ยไม่ใช่นะครับอันนี้เอาแต่ใจตัวเองเผลอๆทำไปทำมานึกเบื่อๆก็ออกโดยไม่ต้องลาไม่มาอยู่ดีๆก็ไม่มาอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นแบบนั้นไปนะครับอ่ะต่อมามาเข้าลายมือนี้ต่อนะครับเรื่องของเส้นจิตใจขึ้นเนินขึ้นเนินเสานะครับตรงนี้จะกึ่งเนินพฤหัสนะตรงนี้ถือว่าถึงมันขึ้นเนินนี้แต่ว่าเนินพฤหัสตรงนี้มันได้อูมใช่ไหมครับตรงนี้มันเหมือนลูกมะนาวแบบนี้ถือว่าเนินคุณธรรมมีอยู่แล้วนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนจิตใจดีนะครับยิ่งวันเดือนปีโชว์ไปที่เขาอีกนะครับจิตใจเป็นพระเลยนะครับแบบนี้ถือว่าถือว่าอย่างน้อยๆนะครับใจดีนั่นแหละนะครับแต่จะบอกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เชียร์ซะจนแบบว่าใจดีบางทีคนเรานะมันไม่ใจดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่ให้รู้ว่าคนเราร้อยเปอร์เซ็นต์ดีสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับอันนี้ไม่ใช่ว่าจะดีเป็นเหมือนเป็นพระนะครับพูดถึงว่าโดยรวมแล้วถือว่าใจดีนะครับแบบนี้ถือว่า โดยรวมแล้วใจดีนะครับสามารถดูแลคนป่วยคนแก่ได้นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่ว่า จะทำแบบว่าจะเป็นเหมือนจิตใจดีแบบตัดเรียบร้อยทุกอย่างไม่ใช่นะครับไม่ใช่ขนาดนั้นพูดถึงว่าให้รู้นะครับประมาณนี้ต่อมานะครับเรื่องของเส้นวาสนาของเขาก็เช่นกันนะครับตรงนี้ถือว่าขึ้นสวยงามเลยนะครับขึ้นสวยงามเมื่อกี้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับถือว่าถ้าเกิดจะทำอะไรก็ตามสามารถมีกิจการของตัวเองได้นะครับแบบนี้ถือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดเรามองสามารถรับงานเองมีลูกน้องเป็นผู้จัดเองนะครับต่อไปในอนาคตถือว่าลายมือนี้ต้องดีแน่ๆนะครับและสังเกตดูเส้นนะครับทีนี้นี่คือจุดอายุปัจจุบันของเขานะครับอายุปัจจุบันของเขาคือโซนเนี้ยนะครับลงมาข้างล่างเนี่ยเส้นอาจจะยังไม่เยอะมากมายนะครับตรงนี้มีเส้นขึ้นตลอดนะแต่พูดถึงว่าโดยรวมจากตรงนี้ไปนะครับทีนี้เขาจะมีเรื่องของเส้นขึ้นมา เห็นไหมครับตรงนี้แต่เส้นนี้ถือว่าแก้เคล็ดได้ด้วยดีก็คือเส้นนี้นะครับคำถามมาก็คือเนี่ยเส้นนี้เป็นเส้นตัดนะครับตัดเส้นเสียเมื่อกี้ทั้งซ้ายทั้งขวาบ่งบอกถึงเรื่องของเส้นตัดนะครับเส้นตัดในที่นี้หมายถึงว่าคำถามก็คือถ้าเกิดจากสร้างบ้านเนี่ยได้ไหมนะครับตอบได้เลยครับลายมือนี้ทั้งวันเดือนปีและมือตรงคล้ายๆกันก็คือสามารถสร้างได้และก็สำเร็จด้วยนะครับประมาณปีหน้าประมาณสักเมษาเริ่มสร้างได้เลยนะครับแบบนี้ถือว่าปีหน้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดทุนพร้อมอะไรพร้อมนะครับปีหน้าเพราะบ่งบอกถึงเรื่องของมีเส้นเสียเข้ามาแล้วเส้นเสียในที่นี้ก็คือเสียเงินนั่นแหละครับแบบนี้อ่าถือว่าเสียเงินนะเสียเงินแต่ได้ของก็คือพอเสียเสร็จก็มีเส้น victory เกิดขึ้นนะครับเสียเงินแล้วก็มีเส้น victory เกิดขึ้นนะครับต่อมานะครับปีนี้นะครับคุยเรื่องของปีนี้ต่อนะครับปีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ การโดนใส่ร้ายป้ายสีของหายอย่างนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเรื่องของการเงินนะครับเก็บเงินเก็บทองไว้ให้ดีนะครับเรื่องของโรคภัยก็เหมือนกันนะครับปีนี้อย่าหักโหมเรื่องของการงานมากเกินไปนะครับจะพูดเรื่องตรงนี้ก่อนนะเพราะว่ามีเส้นตัดรออยู่ก็อาจจะพูดเผื่อๆไว้หน่อยนะครับเรื่องของการโดนใส่ร้ายเรื่องของการงานบางทีเราทำดีไม่ได้ดีนะครับปีนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ถือว่าเรื่องของการงานเด่นนะครับแต่เรื่องของการซื้อที่ดินเรื่องของอสังหาริมทรัพย์งานใหม่ที่จะต้องรับปีนี้บ่งบอกเรื่องของเขากำลังจะมีงานใหม่เพิ่มเข้ามา หรือถ้าเกิดคุณทำเองนะครับกำลังจะมีงานเพิ่มเข้ามาอีกนั่นเองนะครับเรื่องของงานบริการของเราปีนี้จะเป็นปีที่โดดเด่นแล้วก็ได้ดีเงินได้เงินดีมากๆนั่นเองนะครับปีนี้เรื่องของการเงินเรื่องของการงานปีนี้ดีปีหน้าได้บ้านนะครับปีนี้ปีหน้าไม่ได้บ้านก็ได้รถแล้วครับปีหน้าแต่จะมีโอกาสที่จะใช้คำว่าที่จะเสียงานนะครับปีหน้านะครับงานอาจจะไม่ได้ตามเป้านะครับปีหน้าไม่ออกก็ย้ายแล้วครับไม่ออกก็ปรับแล้วครับเรื่องของการงานปีหน้านะครับจะเป็นคนละเรื่องนะพูดถึงเรื่องของปีหน้าเรื่องของการงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการงานอาจจะออกอาจจะไปทำอย่างใหม่ก็ได้นั่นเองนะครับปีหน้าแต่เรื่องของบ้านเรื่องของเงินปีหน้าเป็นปีที่มีโชคเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินปีนี้ปีหน้าสรุปว่าเรื่องของการเงินได้แน่ๆเมื่องานมาเงินก็ต้องมา เอ่อเมื่อพูดติด เมื่อเงินมานะครับมันก็ต้องทำบ้านได้นะครับแบบนี้ถือว่าบ้านปีหน้าก็ตกเรื่องของดีด้วยนะครับปีหน้าทำบ้านปีหน้าก็เหมาะนะครับ ทีนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับกี่ไปกี่นาทีละอ่ะ ต่อมานะครับปีหน้าปีหน้าเรื่องของการการสร้างบ้านนะครับอาจจะมีหนี้สินเข้ามาร่วมด้วยนะครับหนี้สินเข้ามาร่วมก็จะเป็นเส้นตัดนี่แหละครับแบบนี้ก็ถือว่านะครับปีหน้าเนี่ยมีเรื่องของเส้นตัดเรื่องของการเงินเรื่องของการเสียเงินนะครับปีหน้า แล้วสิ่งสำคัญในดวงนี้นะครับอาจจะพูดเผื่อไว้เลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ค่อยๆคุยกันนะครับลายมือนี้ทุกอย่างอาจจะไม่เป๊ะเรื่องของคู่ครองเท่าใดนักนะครับใช้คำว่าเท่าใดนักอาจจะเป็นคู่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจแต่ถ้าเกิดยังไม่มีนะครับจำไว้นะครับดวงนี้ถ้าเกิดจะมีคู่ดูให้ดีนะครับระวังคนที่เขามีคู่มาแล้วนะครับแบบนี้ถือว่าได้ตัวไม่ได้ทะเบียนได้ทะเบียนไม่ได้ตัวนะครับต้องดูดีๆนะครับตรงนี้ถือว่าถ้าเกิดเรื่องของคู่อาจจะไม่เป๊ะเมื่อพูดมาเมื่อกี้ช้อยทุกอย่างดีหมดนะครับแต่เรื่องคู่อาจจะไม่ได้ดังใจเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วก็ต้องดูหรือถ้าเกิดเป็นคนที่กำลังคบกันนะครับก็ต้องดูเรื่องของติดการพนันติดเหล้าติดการพนันหรือเปล่านะครับต้องระวังนะครับดวงนี้ทุกอย่างดีหมดแต่เรื่องคู่ไม่เป๊ะนะครับ ตรงนี้จะถือว่าอ่าก็เตือนกันไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องของชีวิตของแต่ละของของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับกรรมของใครของมันนะแต่โดยรวมแล้วนะครับถ้าเราหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับเรื่องของคู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องคู่อาจจะพูดง่ายคือบางทีบางทีบางท่านเนี่ยอันนี้พูดพูดเผื่อไม่ใช่มือนี้นะครับบางทีเนี่ยครับดวงคล้ายๆแบบเนี้ยบางทีเป็น เพศเดียวกันก็ได้นะครับแบบนี้ถือว่า มันมีได้หลายแบบนะครับเป็นลักษณะเป็นการเปิดเผยตัวตนไม่ได้ก็มีนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เราไม่ได้สามารถที่จะคุยเรื่องคู่นะครับก็เน้นไปที่เรื่องของการงานมากกว่านะครับแต่เรื่องคู่ก็เหมือนพูดเมื่อกี้แล้วครับเรื่องของการ ดูเรื่องของความ โสดนะครับว่าโสดจริงหรือเปล่าก็ดูแค่นั้นเองนะครับ ต่อมานะครับจุดอายุเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วเมื่อกี้มือขวาผมบอกเรื่องสามห้า สามห้ามีการปรับเปลี่ยนสามห้ามีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ว่าในมือซ้ายเนี่ยบ่งบอกว่าเปลี่ยนแล้วดีนะครับตัวนี้เกิด victory เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ นะครับมีการปรับเปลี่ยนแต่ช่วงสามสิบสี่นี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่การด้วยสายตานะครับตัวนี้นะครับเป็นเส้นตัดเหมือนกัน และเป็น วี ความสามแยกด้วยนะครับจึงมีการปรับเปลี่ยนนะครับการโยกย้ายปรับเปลี่ยนช่วงนั้นจะเกิดปัญหาสามสิบสี่ สามสิบห้ามีการช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับการเก็บเงินเก็บทองก็ต้องระวังนิดนึงนะครับช่วงนั้นต้องระวังเผื่อเงินด้วยนะครับอย่าไปทุ่มเงินซะจนหมดเพราะตรงนั้นอาจจะมีเรื่องของหนี้สินอะไรเข้ามารุมเร้าให้เราเดือดร้อนก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับกะด้วยสายตานะอ่านี่อาจจะไม่ได้รายละเอียดมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดมาวัดที่สำนักงานเนี่ยจะบอกได้เลยนะครับจุดนี้อายุเท่าไหร่จุดนี้อายุเท่าไหร่จุดนี้อายุเท่าไหร่แล้วจะรู้ตั้งแต่ต้นจนปลายได้เลยนั่นเองนะครับจะมีความละเอียดปีนี้เอาแค่คร่าวๆไปก่อนนะครับให้รู้ว่าสรุปนะครับเรื่องของ ลายมือนี้นะครับสรุปเรื่องของลายมือนี้ก็นะครับถือว่าถ้าเกิดทำงานนะครับตรงนี้ก็เน้นไปที่เกี่ยวกับเป็นเจ้าของไปได้เลยนะครับลายมือนี้ไม่ต้องเป็นลูกน้องเขานานหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเจ้าของอยู่แล้วก็พยายามขยายเป็นศูนย์ได้เลยนะครับตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรถือว่าดวงนี้ก็ใช้ได้นะครับส่วนลูกน้องถ้าเกิดได้มาก็จ้างเป็นจ็อบนะครับตรงนี้ถ้าเกิดมีลูกน้องมาก็จ้างเป็นจ็อบจ็อบไปนะครับอย่าจ้างเป็นเงินเดือนนะครับแบบนี้ ต่อมาก็เรื่องของการเงินโดยรวมแล้วนะครับดวงนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆนะครับเพราะว่ามีโชคเรื่องการเงินนั่นแหละนะครับทำอะไรก็สามารถหาเงินได้ง่ายได้นะครับถือว่าแต่เงินมาจากตัวเองเงินมาจากการกระทำนะครับไม่ใช่ว่าเงินมาจากการเสี่ยงโชคใดๆนะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้อาจจะมีบ้างแหละนะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับแต่เน้นให้เรื่องของการทำมาหากินมากกว่านะ ก็คงจบคลิปประมาณแค่นี้นะครับขอบคุณเจ้าของลายมือนะครับขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่กระตุกกระตักมากๆนะครับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับพูดผิดพูดถูกสลับไปสลับมาต้องขออภัยนะครับตรงนี้นะก็คงจบคลิปประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับหรือผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ตามเลขข้างล่างนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สอง สามนั่นแหละนะครับก็จะถ่ายรูปยังไงโอนเงินแบบไหนนะครับก็อยู่ที่ไลน์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ